อ๋อ ก็คือตรงนี้เลยเหรอคะ ก่อนถึงโลตัสให้เลี้ยวซ้ายนะคะ
ใช่ครับ
จะอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรด้วยนะคะก็คือซอยเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรให้เลี้ยวซ้าย
ใช่ครับ
อันนี้คือเราดูจากพิกัดนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ก่อนถึงโลตัสและตรงข้ามโฮมโปรจะมีซอยให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะระยะทางจะเหลืออีกประมาณ 4.4 กิโลเมตร ก็คือจากถนนราชสีมาโชคชัยนะคะ จะห่างจากจุดนี้นะคะประมาณ 4.3 กิโลเมตร หรือการเดินทางประมาณ 7 นาทีนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วเราก็มุ่งหน้าตรงต่อไปเลยนะคะ
ใช่ครับเราก็วิ่งตรงต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถนนนะครับเป็นถนน4เลนเลยนะครับตรงนี้นะครับ
อ๋อ เป็นถนนที่กว้างขวางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับและจุดเด่นของอสังหาแปลงนี้นะครับน้องแอม
ค่ะ
ก็คือใกล้เขตอุตสาหกรรมสุรนารีนะครับผม
โอ้เหรอคะ
แล้วก็ติดถนนสองด้านนะครับทำเลค้าขายเลยนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยเขาเปิดเป็นร้านค้านะครับ
ค่ะ
น้องแหม่มแล้วก็แปลงนี้พิเศษเลยนะครับก็คือใครซื้อตอนเนี้ยของในร้านนะครับ
ค่ะ
ทางเจ้าของให้เลยใช่ไหมครับน้องแหม่ม
ใช่แล้วอันนี้เป็นโปรพิเศษมากๆเลยนะคะ
โอ้โหคุ้มมาก
คือเหมือนแบบว่าขายพร้อมกิจการเลยนะคะ ก็คือให้ไปด้วยเลยฟรีๆค่ะ
ให้เลยใช่ไหมโอ้โหคุ้มจริงๆนะครับผม
ใช่เดี๋ ยวแหม่มจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ และราคานี้คุ้มค่ากับการเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังผ่านป้ายที่เขาเขียนว่าตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบ้านหนองระเวียงนะคะ
ใช่ครับก็คือแจ้งทางคุณผู้ชมก่อนนะครับแยกที่เราเลี้ยวมาเขาเรียกว่าแยกหนองระเวียงนะครับผม
อ๋อ ตรงนี้คือแยกหนองระเวียงนะคะ
ใช่ครับ
ตรงข้ามโฮมโปรและก่อน นะคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห แสดงว่าหนองระเวียงก็คึกคักมากเหมือนเนาะเส้นนี้
ดูนะครับ พื้นที่สองฝากฝั่งทางนะครับโอ้โหเจริญมากๆเลยนะครับตรงนี้เป็นตลาดนะครับเป็นร้านค้านะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เยอะแยะมากเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราวิ่งตรงต่อไปนะครับณจุดนี้นะครับถึงแปลงอสังหาของเราว่า 2.6 กม.นะครับหรือใช้เวลาในการเดินทาง
อ๋อค่ะ
5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ซึ่งทำเลนี้นะคะจะอยู่ห่างจากคุณย่าโมนะคะ ประมาณ 9.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
โอ้ใกล้เมืองมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้เราผ่านร้านคุณเติมก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะคะพี่นะด้านซ้ายมือ
น้องแหม่มหิวอีกแล้วใช่ไหมคะ
หิวอีกแล้วค่ะ
<laughs>
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ช่อง NW Real Estate 78 นะคะ พาคุณผู้ชมมาชมทำเลค้าขายนะคะ อีกหนึ่งทำเลค่ะ ซึ่งแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองบัวศาลานะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็แปลงนี้นะครับ อย่างที่น้องแหม่มบอกนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ในทำเลค้าขายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายพร้อมกิจการเลยนะครับพวกนี้
ค่ะ ก็คือซื้อวันนี้ได้ของแถมไปเลยนะคะ
โอ้โห คุ้มมากนะครับ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นสินค้าในร้านนะคะ ก็แถมให้ด้วย
เขาให้สินค้าได้ด้วยเหรอคะน้องแหม่มโอ้
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าให้โต๊ะตู้เตียงอะไรไม่ใช่อย่างเดียวนะ
โห
คือให้ของไปด้วยเลยทั้งหมดเลยในร้านนะคะ
ว้า วได้สิ่งของนะครับสินค้าภายในร้านทั้งหมดนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ร้านเปิดไหมคะ
ค่ะ
น่าจะเปิดนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกัน
เดี๋ยวถ้าร้านไม่เปิดเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรูปภาพ
ใช่
ภายนอกให้ดูก่อนนะครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ต้องไปดูก่อนนะคะ
ใช่ครับ นี่แล้วก็วิ่งตรงต่อมานะครับแล้วก็จะถึงแยกไฟแดงนะครับ แยกไฟแดงนี้ก็คือแยกไฟแดงนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมานะครับ ถนนหมายเลข1111นะครับผม
ค่ะ อ๋อ หมายเลข 1111 นะคะ
ใช่ครับ เป็นถนนเลี่ยงเมืองอีกสายหนึ่งนะครับ ที่ลัดเข้าเมืองนครราชสีมาได้นะครับผม
ค่ะ
ก็สะดวกสบายเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงแยกถนน1111แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม ก็
ติดไฟแดงก่อนนะคะใช่
ติดไฟแดงนิดนึงนะครับ <laughs> ที่เราถ่ายการเดินทางให้ดูนะครับ ในเบื้องต้นก็แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับ ว่า
ค่ะ
เราอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ บรรยากาศก่อนถึงแปลงที่ดินแปลงต่างๆนะครับ
ใช่
เพื่อให้ลูกค้านะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการซื้ออสังหาทุกชนิดที่เราขายนะครับผม
ใช่ค่ะ
ในเบื้องต้นนะครับ
อา
เผื่อว่าลูกค้าอยู่ไกลๆเนี่ยลูกค้าจะได้เห็นนะครับ ว่า
ค่ะ
บริเวณรอบข้างเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะน้องแมม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เพราะว่าการที่เรากดดูจากGPS อย่างเดียวเนี่ย ลูกค้าจะไม่ได้เห็นนะคะว่าปัจจุบันนี้อะค่ะเขามีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้าง ทั้งถนนหนทางอะไรเงี้ย เพราะว่า GPS อะเขายังไม่ได้อัปเดตใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบเนี้ยลูกค้าจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ
เมื่อข้ามแยกไฟแดงมานิดนึงนะครับ ก็ชะลอความเร็วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เตรียมเลี้ยวเข้าตรงซอยนี้เลยนะครับ น้องแหม่มทางด้าน
อ๋อ
ขวามือนะครับ
อ๋อเขาเรียกว่าวัดหนองตาคงนะคะพี่นัท
วัดหนองตาคงนั่นเองใช่ไหมคะโอ้โหใกล้วัดหนองตาคงด้วยนะครับแปลงนี้
อ่า เรา เดี๋ยวนะเราเคยขายที่ดินแปลงใกล้ ไอ้หนองตะคงไปแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็มีที่ดินพร้อมบ้านหนองตาคงอีก255ตารางวาที่ขายอยู่นะคะตอนนี้เราขับเข้ามาในซอยแล้วนะคะ
ใช่ครับ ก็ซอยเข้าวัดหนองตาคงนั่นเองนะครับ
อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านหนองตาคงนั่นแหละใช่บ้านหนองตาคงแล้วก็คือเนี่ยเราขายที่ดินพร้อมบ้านไปแถวๆนี้แหละหนึ่งแปลง
ครับผม บ้านหนองตาคงนั่นเองนะครับ ใช่ครับผม
ตอนแรกเราขายไปประมาณก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้าซอยของวัดหนองตาคงใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
แล้วเหลือจากเท่าไหร่คะ
โอ้ จากจุดนี้ครับ800 เมตรเองค่ะน้องแมมโอ้โหใกล้มากเลย
อ๋อ จาก จากถนนใหญ่ทางเข้าวัดหนองตาคงนะคะก็คือห่างแค่ประมาณ800เมตรเท่านั้นนะคะ
แล้วถนนกว้างมากด้วยเห็นไหมคะน้องแมม
ค่ะค่ะ
วันนี้นะครับถ้าใครมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาก็จะได้เห็นนะครับบรรยากาศที่เย็นชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็คือฝนตกแต่เช้าเลยแต่เช้ามืดเลยนะคะวันนี้
ฝนตกแต่เช้าเลยครับ นี่ครับเมื่อถึงแยกนี้ก็มาทางด้านซ้ายมือนะครับ
ไปซ้ายมือต่อเลยนะคะ
ใช่ครับนี่เราจะเห็นวัดหนองตาคงอยู่ด้านหน้าแล้วค่ะ
ค่ะแสดงว่าทำเลนี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆวัดหนองตาคงเลยนะคะ
ใช่ครับ
ประมาณไม่กี่ร้อยเมตรเองนะคะสำหรับที่ดินพร้อมทำเลค้าขายตรงนี้นะคะ
ใช่ครับเนี่ยน้องแหม่มเมื่อถึงวัดหนองตาคงแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ให้เลี้ยวไปทางด้านขวามือนะครับ
อ๋อตรงนี้นะคะวัดหนองตาคงอยู่ด้านหน้านะคะให้เลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวาไปทางเลียบกับทางกำแพงวัดนะคะเลียบกับกำแพงวัด
กำแพงวัดนะครับ
คงค่ะวัดบ้านหนองตาคง
ได้ครับ จากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินก็180 เมตรเองค่ะ
โอ้180เมตรเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับไกลมากๆเลยแล้วก็เป็นชุมชนนะครับเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ เขามีหมู่บ้านจัดสรรด้วยนะคะหลายหมู่บ้านเลยนะคะเนี่ย
โอ้ ใช่ครับผม ใช่ครับก็อยู่กลางชุมชนกันเลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้นะ NW Real Estate 78 นะคะกำลังจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปชมที่ดินพร้อมร้านค้านะคะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าจะบอกว่าเป็นบ้านก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ครับ
จะบอกว่าเป็นอาคารพาณิชย์ก็ไม่ถึงขนาดตรงนั้นนะคะ
ถึงแล้วนะครับ
แต่เป็นร้านค้านะคะ
เดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินพร้อมกันเลยนะครับ
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตกลับรถก่อนนะครับ
เดี๋ยว ได้ค่ะโอ้โฮตรงนี้ก็คือเหมือนเป็น ทำเลที่ว่าอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะมากๆเลยนะคะหนาแน่นมากๆเลยนะคะ เลยวัดหนองตาคงมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะ
ใช่ครับนี่ขับมาให้ดูบรรยากาศ รอบๆก่อนนะครับผม
อันนี้แถมใช่ไหมคะ
แถมครับ
โอ้โฮเขามีปลูกต้นดาวเรืองเยอะมากเลยตรงนี้สวยจังแล้วก็มีดอกไม้เยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับโอ้ข้างในก็เป็นพวกแมนชั่นเยอะเลยนะครับเป็นหอพักนะครับ
ใช่ ค่ะ
เป็น
ด้านซ้ายมือเมื่อกี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะพี่นัท
ใช่ครับ ก็เนื่องจากว่าใกล้เขตเขาเรียกว่าเขตอุตสาหกรรมนะครับ
อุตสาหกรรมเหรอห่างจากตรงนี้ประมาณ3กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับผม
แต่คือเป็นชุมชนสำหรับเหมาะกับการค้าขายได้เลยอะค่ะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกลับรถตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าลูกค้าบอกว่าทำไมกลับรถยาวกันเนื่องจากมีรถตามหลังมา
อ๋อมีรถตามหลังมาใช่ไหมคะ
<laughs> ก็เลยต้อง กลับรถตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ นี่เราก็แถมมาเสียตรงนี้เลยนะคะ ก็คือแถมการเดินทาง
ใช่ครับประมาณกมหนึ่งนะครับผม
ค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน JJ Lakeview Park นะคะ ไม่ไกล
ไม่ไกลนะครับ
ก็คือย่านนี้เป็นย่านบ้านที่อยู่อาศัยบ้านจัดสรร ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแปลงที่เราขายเนี่ยจะเป็นทำเลที่ทำธุรกิจได้นะคะ ขายของได้ แล้วเราก็แถม กิจการไปด้วยนะคะแถมสิ่งของที่ขาย
น้องแหม่มตรงนี้เขาเรียก ซอยเสือเสื้อทะเลหนึ่งนะครับผม
เสือทะเล 1ซอยเสือทะเล 1ค่ะ
ใช่
ใช่ ที่นี่เขาเรียกว่าซอยเสือทะเล1นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะผ่านอพาร์ตเมนต์อีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
ใช่ที่เรา ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นี้
เป็นเขตชุมชนนะครับผมก็เหมาะเลยนะครับสามารถค้าขายได้รายได้เยอะเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าทางร้านเปิดหรือเปล่าใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงร้านของเจ้าของแล้วนะคะ ที่ขายพร้อมกับ สิ่งของภายในร้านนะคะ ก็คือให้หมดเลยนะคะ ได้ที่ดินด้วยอยู่แล้วเนาะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ 1 หลัง แล้วก็แถมธุรกิจ ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขอดู พิกัดที่ถูกต้องก่อนนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่านคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตโทรหาเจ้าของร้านก่อนนะคะ ว่าวันนี้นะคะมันจะพาลูกค้ามาชมทำเลค้าขายนะคะ
เดี๋ยวพี่นัทให้ลูกค้าดู
พี่ลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมกำลังชมอยู่นะคะ
รอบๆก่อนนะคะ
เดี๋ยวแหม่มขอโทรหาลูกค้าแป๊บนึง
ได้ครับผม เดี๋ยวพาลูกค้าลงไปชมแปลงที่ดินพร้อมกันนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม
เดี๋ยวเราพาลูกค้าทุกท่านชมอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มขอตัวไป
ได้ครับ
ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ